เพราะไว้สิบสองมื้อ
พอไว้สิบสองมื้อนะครับเนาะ
บ่เกินสิบสองมื้อถ้าบักแตงต้องบ่เกินสิบสองมื้อ
ตระกูลแตง
ตระกูลแตงบ่เกินหัน
ครับ
ถ้าเกินหันปึ๊บหากมันสิยาวมันเฮ็ดให้อ่าระบบโครงสร้างมันเสียเฮ็ดให้มัน อ่อนแอลายดำตัวนี้มันสิจางลงกันบ่มันสิเอาตัวนี้เข้าไปแทรกอยู่กลางนี่ นี่นะครับนี่
ครับ
สังเกตบ่นี่
โอ้สีขาวสิไปแทรกอยู่กลาง
แม่นสีเขียวสิไปแทรกอยู่กลางดำตัวสิจางออกทุกคนมีเวลาสำคัญ ถอดสำคัญเฮาสิลงมือทำบ่มื้อใดเท่านั้นล่ะเกษตรเกษตรเนี่ยซอยลดค่าใช้จ่ายในทางบ้านได้ดีแล้วก็มีการเพิ่มค่ารายได้ให้แก่ครอบครัวได้ได้ดีเรื่องเกษตรเฮ็ดหยังก็สร้างครับถ้าเฮาตั้งใจเฮ็ดจริงๆมันก็สำเร็จครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ วันนี้บ่าวนิวสิพาพี่น้องมาเบิงสวนแตงโมครับนี่
โอ้ยน้องบ่าวนี่บ่าวนี่ว่า
สวนแตงโมแปดไร่ครับ นี่เป็นของอ่าข้าราชการท่านหนึ่งครับเพิ่นแบ่งเวลามาเฮ็ดได้เขาท่าแห้งครับ นะครับเจ้าของแปลงเพิ่นก็คือพี่เกิกนะครับพี่เกิกธีรโคตรนะครับ พี่เกิกธีรโคตร พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านโนนเกษมครับบ้านโนนเกษมตำบลตบหู อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเด้อเพิ่นเฮ็ดได้ดีแฮงครับนี่ครับแตงโมมีแตีหน่วยใหญ่ๆงามๆนะครับ เพิ่นยังเฮ็ดงานประจำอยู่รับราชการเดี๋ยวแบ่งเวลามาเฮ็ดนะครับเดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์เจ้าของแปลงเพิ่น เพิ่นคือเฮ็ดดีคักดีแน่เด้ครับ พี่เกริกธีรโคตรสวัสดีครับไอ้ครับ
ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้คือเฮ็ดงามเลยครับ
คนไปเบิ่งทั้งลุมผลมันดังสิหน่วยใหญ่ๆไปไป
ทั้งลุ่มหุ่นบ่ครับ
ครับคนมา
ได้เลยครับได้เลย
มาช่วงแปลงลมนี่นี่มันเก็บเครือบ่ได้เก็บเครือบ่ทัน
โอ้
หลังจากเขาตัดยอดแล้วเขาต้อง บักแตงโมได้สองอาทิตย์ถ้าสิตัดยอดนะตัดยอดปุ๊บ ตัดยอดไปสองอาทิตย์นี่ปุ๊บเขาต้องมีการผสมเกสร แล้วก็ผสมเกสรแล้ว เขาก็จะการดึงเถาออกจากร่องเพราะว่า มันสิเฮ็ดอากาศถ่ายเทได้สะดวกกับแสงแดดมันก็สิบ่ได้ญาดแสงแดดกัน
ครับ
มันเฮ็ดให้หน่วยใหญ่นำ มาเบิ่งนี่มันเก็บมันบ่ได้เก็บเครือมันบ่ได้เก็บเถาออก
โอ้
เก็บบ่ทันคนผู้เดียวเนาะ
โอ้เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่ครับนี่
แม่น
แปดไร่นี่บ่ครับ
แต่ใน
โอ้โหเก่งแฮงเด้อครับพี่น้อง
จับเครือก็จับเครือผู้เดียว
แปดไร่
ไถคูโบต้าก็ไถเอง
โอ้ ไถเองเฮ็ดเองเลยครับ
ไถเองเฮ็ดเองเลย นี่ละอันนี้
ตัวนี้มันอายุจักมือจักเดือนเหรอครับนี่
ตัวนี้อายุหก หกสิบถึงหกสิบห้ามื้อครับเก็บหน่วย
หกสิบถึงหกสิบห้าวัน
นี่บักแตงโมโม่ได้หกหกสิบห้ามื้อมัน
ครับหกสิบห้ามื้อ
ครับหกสิบห้ามื้อ
พันหยังเหรอครับไอ้
พันธุ์กินนารีสี่ห้าเจ็ด
กินรีสี่ห้าเจ็ด
เนี่ย
เป็น
มันเป็นคุณสมบัติของกินนารีสี่ห้าเจ็ดคือมันเครือสีสันมันได้กระซัง มันเห็ดหน่วยมันก็ยังงามคือเก่า
ครับ
หน่วยมันก็ดีคือเก่า
เครือสีสันซ้ำใดก็ก็ตามแต่ว่า
เออมันจะเป็นโรคหนองมันได้กระซังเครือหน่วยมันก็ยังดูดีนะ
ครับ
มันก็บ่คือพันธุ์อื่นสายพันธุ์อื่น
โอ้
นี่ร่องน้ำให้ด้วยเพื่อฝนตกหนัก
โอ้ตัวนี้ร่องระบายน้ำเหรอครับนี่
แม่นหลังจากถ้ามันฝนตกหนักมันสิไหลลงมานี่
เพื่อ อ๋อหน่วยนี่คือใหญ่เลย
อืมไหลลงมานี่
โอ้โห สิวัดสี่โลห้าโลอยู่ครับนี่
หกหกโลไปแล้วครับรุ่นนี้
หกกิโลเลยครับพี่น้องนี่ครับเบิ้งครับ
รุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้หกโล
โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ บ่แดงใจวายอยู่บ่พุ่นครับ
แดงจะวายมันแค่ลูกพ่อหน่อมเนาะ
โอ้งามอีหลีนะครับใหญ่พุ่นครับพี่น้อง
อืม
กว้างใหญ่ไพศาลไปพุ่นครับแปดไร่เฮ็ดผู้เดียวครับ บ้านนี้ยังเฮ็ดงานประจำอยู่บาดเอาเวลาใดครับมาเฮ็ดนี่
อ่าเวลาเช้ากับยามแลงกับวันเสาร์อาทิตย์
เสาร์แลงเสาร์อาทิตย์
อ่าเช้าแลงเสาร์อาทิตย์ยามเช้าก็ตื่นแต่ดึกแต่ตีห้า ลงแปลง
ครับ
กลางคืนก็ไต่ไฟไปเฮ็ดเอา
ปาด
หมอแบตติดหัวเฮ็ดเอา หมอแบตติดยามมื้อเช้าก็ตัดยอดตัดยอดทิ้งไว้ครับให้ แสงแดดมันได้ฆ่ากัน
ครับ ตัดยอดทิ่มไว้แสงแดดมันขากัน
ครับผมครับ โมเฮ็ดยากเพราะว่ามันแมลงศัตรูพืชหลาย
ครับ
มันบ่คือเก่าสมัยแต่กี้ปลูกแตงโมเขาก็สิ อย่างดูแลฉีดสารเคมีก็สิประมาณ สิบ สิบมื้อเทื่อ มันบ่คุมื้อมันบ่มันแปลกไปแล้วโรคแมลงศัตรูพืชก็หลายบัดนี้
อืม
คนใช้สารเคมีหลายเฮ็ดแมลงศัตรูมันดื้อยา แต่ว่า ช่วงที่ผมเฮ็ดงานอยู่อยู่อยู่มุกดาหารผมปลูกโมให้ญี่ปุ่นเนาะปลูกโมเกษตรธรรมชาติกิโลละสามสิบบาท บ่ได้ใส่ยาหยัง ขายให้ญี่ปุ่นนั่น แต่ปีหน้าสิปลูกใหม่สิปลูกโมเกษตรธรรมชาติขายขายกิโลสามสิบบาท
บักโมอินทรีย์บ่ครับ
บักโมเกษตรธรรมชาติแบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ฝุ่นบำรุงดินอย่างเดียวก็บำรุงดินให้มันได้คือบำรุงดินปอเทือง อินทรีย์เขายังมีใส่พวก สารชีวพันธุ์ต่างๆตอนนี้ญี่ปุ่นเขาสิเอาเครื่องมาวัดเลยวัดเอาว่าบ่มีเคมีเขาซื้อโลด
อืม ครับ อันถุงเหลืองๆนี่ปักไว้ยังครับไอ้
อ่ากาวดักแมลงกาวล่อแมลง
โอ้โห
ตัวนี้เฮา กาวตัวนี้ถุงมันกิโลละร้อยกาวสเปรย์หนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาท มาฉีดพ่นแล้วปึ๊บพวกเพลี้ยไฟและแดงแมงวีขาวก็สิมาติดนี่กับแมงแมงแมงวันทอง
อ๋อ ก็สิคือแผ่นดักแมงวันที่เราเอามาติดไว้ใส่นำบ้านเนาะครับเนาะ
ครับครับตัวนี้มันเป็นอ่านสีใสๆสีใส
ครับ
บัดนี้มีตัวหนึ่งแบบบูตัวนั้นมันมันตัวนี้มันนั่นเป็นกระป๋องตัวนั้นสีเหนียวกว่า ตัวนี้มันต้องฉีดประมาณเดือนหนึ่งเราต้องฉีดพ่นซ้ำสองอีกมันจังได
อ๋อ ตัวล่อแมลงตัวนี้
ครับ
ปานอ้ายจั่งใดคือเลือกปลูกแตงโมครับนี่
อ่าว่าคนมักกิน บักแตงโมเนี่ยคนสินิยมกินคนอื่นถ้ามันอยู่ใกล้คนลางคนสิกินซุมื้อกินกับข้าวพร้อมแม่นลางคนแม่นบ่ลางคนก็กินกับข้าวนำผมมักกินหมูแตงโมกับข้าวมันแซ่บผมว่า
ครับ แช่เย็นๆจักหน่อย
แซ่เย็นจักหน่อยกินได้ดอกกับเป็นตากินอยู่บักแตงโม
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆนะครับเนาะ
<laughs> มันดี โอ้ยมีแห้งยาเหี่ยวเนาะสร้างว่า
อีหลีเด้อครับพี่น้องครับแซ่บแรงแล้วก็ขายดีแรงอีหลีครับ
เออ
แตงโมนี่ครับ
ผมจะเก็บมื้ออื่นก็มาซื้ออุดหนุนกันล่ะ
มื้ออื่นบ่ครับ
มื้ออื่น
อ่าพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ๆมาเด้อครับเด้อมาอุดหนุนเพิ่นครับ
ขายส่งโลละเจ็ดบาทเท่านั้นล่ะ
ขายส่งกิโลละเจ็ดบาทครับ พี่น้องมาเอาเด้อครับเด้อผู้ใดอยู่ไกลๆอำเภอเดชอุดมแถวนี้ครับน้ำยืนแถวนี้ เพราะว่าไปซื้อหน่วยน้อยๆนำข้างทางสิน้อยๆก็ได้สี่สิบบาทแล้วได้ครับนะน้อยเนาะ
ครับ
หน่วยประมาณสองโลนี่เขาขายแล้วได้ครับสี่สิบบาท
ของผมหาโลผมขายสี่สิบบาท
โอ้ยโอ้ยพ่อค้าแม่ค้าได้ยินฟ้าวมาเอาเด้อครับเด้อ
ขายสี่สิบบาทเท่านั้น
อ่า
มื้ออื่น
โอ้โล
สั่งลูกหลานมาตัดซอยมื้ออื่น
โอ้โลละเจ็ดบาทนี่พอไปซื้อซื้อไว้ ถ้าเราไปซื้อไว้สมมุติหลายๆมันเก็บได้จักมื้อครับ
บักม่วงมันรุ่นนี้เก็บได้เป็นเดือนครับ
เป็นเดือนเลยบ่ครับ
ครับเพราะมันเป็นบักม่วงพันธุ์เปลือกหนามันจะคอยเซ็ตเฮาเก็บเฮาต้องเอาเอาขวดไม่นำเอาขวดมันเฮาว่าขวด
ครับ
ขวดเอาขวดไปนำ
โอ้เก็บเอาขวนไว้นำ
แม่นเพราะว่าถ้าเฮาเก็บดึงสุดปึ๊บขวดตัวนี้นี่มันสิเลี้ยงหมูโม่เบิดหน่วยนี่นี่ขวดตัวนี้นี่นี่
ครับ
มันสิซอยเลี้ยงหมูโม่เบิดหน่วยแหละหลังจากขวดมันเหี่ยวมาเหี่ยวมาก็แสดงว่าเหี่ยวจนจำมันหลุดถิ่มแสดงว่าเบิดอายุต้องฟ้าวพากิน
ฟ้าวกินแล้ว
ฟ้าวกินแล้วแต่ว่าถ้าถ้าตราบใดตัวนี้ยังยังเขียวยังเขียวหนุ่มๆแสดงว่ายังอยู่ได้อีก
อืม
แต่แต่เป็นบักแตงโมเกษตรธรรมชาติสิอยู่ได้หกสิบมื้อ
ครับ
แบบแบบบ่เป็นหยัง
รสชาติความหวานคงที่
แห้งหวานไปเรื่อยครับยิ่งสุกยิ่งหวานบักแตงโม
โอ้
นี่แผลมันเป็นนี่คือบ่งแทะ
ครับ
บ่งแทะ
ก็ดีครับยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ <laughs> ตัวนี้สุกแล้วบ่ครับ
ครับ สุกแล้ว
นี่เก็บมื้ออื่น
เก็บมืออื่น
ประมาณห้าหกโลแม่นบ่อ้ายนี่
ตัวนี้ได้หกโลแล้วครับตัวนี้หกโลกว่าพุ่นแล้ว
ดูเดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นสิอุ้มให้เบิ่งครับผมครับ
ตัวนี้หกโลกว่านะครับ
หกโลกว่าๆโอ้
อ่าผู้ใดเก็บที่เก็บฝากผู้ไทย ยูทูบ ผู้อื่นเนี่ย
โอ้มีบุญได้เนี่ยครับ พี่น้องครับอ้ายเพิ่นเก็บฝากพอดี
อ่ะ หกโลกว่า
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับนี่ครับ
อ่า
มาพอดีเลยครับนี่ครับ บ้านนี้พี่เกิร์กครับ
เอ้า
ปลูกมาจักปีแล้วบักแตงโมทั้งหมดนี่
ห่วยบักแตงโมผมปลูกมาตั้งแต่ ผมจำความได้แม่พาปลูกแตงโมผมก็ปลูกตลอดแตงโม
ครับ
แม่พาปลูกตลอด
แสดงว่าปลูกมาหลายสิบปีแล้ว
เป็นเศร้าปีจนเจ้าของเฒ่าเติบ เศร้าสามสิบปีระยะระยะเป็นงานรับราชการนี่ก็ปลูกแต่ปลูกให้สลับหน่วยงานเป็นงานวิจัย
โอ้
ส่งขายญี่ปุ่นนี่ซื้อ
ครับ
ส่งขายญี่ปุ่นทุกปีทุกปีนั่นแหละ แต่ปีนี้ว่าสิได้กลับมาอยู่บ้านเจ้าของก็เลยบ่ปลูก ก็เลยมาปลูกเป็น เคมีผสมกึ่งกึ่งเคมี ใส่ รักษาระบบอันปรับสภาพระบบนิเวศเอา
ครับ
มีกาวดักแมลงมีปลูกดอกไม้ล่อแมลง
แรกเริ่มเดิมที่หมองนี้ก็เป็นทุ่งนาธรรมดาแม่นบ่ครับนี่
ตรงหน้าปลูกข้าว
หลังจากการ
เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ตัดต่อเฟืองแล้วก็ไถกบ
เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ครับ
ไถกบต่อเฟืองบ่ได้จูดเด้อต่อเฟืองไถกบไปเลย
บ้านเฮงได้อ้ายยกร่องบ่ครับ
ใส่ปุ๋ย อันไถกบแล้วเรามาไถคนอีกทีหนึ่ง
ครับ
ให้มันละเอียดแล้วเราก็จะมา มาตีดินตีดินก็เฮ็ดตีดินก็ว่างแนว ซักลักหัวถ่ายก็
เฮ็ดเป็นแปลง
จะเป็นแปลงยกร่องเลย
แต่ละร่องนี่ห่างกันจักเมตรครับอ้าย
สี่เมตรสี่เมตร
สี่เมตรนะครับเนาะ
แม่น
โอ้ บานความกว้างของร่องนี่จักเมตรครับ
อ่าข้องข้องข้องสี่เมตรนี่ครับนี่แต่สี่เมตรนี่
โอ้สี่เมตร
แม่น ระยะปลูกห่าง ผมปลูกห้าสิบเซนแต่ละหลุมแต่ละหลุม
หลุมหนึ่งใส่จักไหนอ้าย
ต้นเดียวเพราะว่าพอกล้ามาแล้ว
พอในถาดก่อนบ่ครับ
พอในถาดมาแล้ว
ครับพอไว้จักมือจังเอามาลงครับ
พอพอไว้สิบสองมื้อ
พอไว้สิบสองมือนะครับเนาะ
บ่เกินสิบสองมื้อถ้าบักแตงต้องบ่เกินสิบสองมื้อ
ตระกูลแตง
ตระกูลแตงบ่เกินหัน
ครับ
ถ้าเกินหันปึ๊บหากมันสิยาวมันเฮ็ดให้อ่าระบบโครงสร้างมันเสียเฮ็ดให้มัน อ่อนแอ
โอ้จำไว้เด้อครับ
กูลแตง
พี่น้อง ได้ความรู้เด้อครับ นี่เด้อ พืชตระกูลแตงทุกชนิดนะครับเพิ่นว่าเพาะไว้ในถาดอย่าเกินสิบสองมื้อได้เนาะ
บ่เกินหันครับ
ครับอย่าเกินหันก็เอาลงลงดินเลย
กะลงดินปลูก ปลูกก็ให้ปลูกแล้ว ถ้ามันปลูกได้หรือก็จ้างคนปลูกบ่ให้เกินสองมื้อให้แล้วเบิด
ครับ อันนี้แปดไร่นี่อ้ายปลูกจักมื้อครับ
มื้อเดียว
มื้อเดียวเลย
แม่น
จ้างคนบ่ครับ
อันจ้างคนซอย เจ็ดคน
โอ้โห
แล้วเที่ยง
ครับ เฮายกร่องขึ้นแปลงมันนี่ยกสูงปานใดครับอ้าย
ยกสามสิบเซน
ซ้ำซ้ำคู่มันนี่
สามคู่มันยกสามสิบเซนกว้าง กว้างแปดสิบเซนเพราะว่าพยางพยางเม็ดหนึ่ง
โอ้ครับ
พยางเม็ดหนึ่งนี่เราสิขาดไปขาดมามันก็สิเหลือ ความสูงของมันเศร้าเส้นนี่ละ
กว้างแปดสิบเซนได้เนาะ
อ่าแปดสิบเส้นความสูงสามสิบเส้น
โอ้ป้าป้าอ้ายย่างชมขออนุญาต
ครับไปไปไป อ่า
โอ้ย เป็นแต่อ่อนซ้อนนะครับ พี่น้องพุ่นครับ มีแต่บักแตงโมงามๆครับพุ่นครับ บ้านมืออื่นจะเก็บนี่จะเลือกเก็บจังไดครับอ้าย
เลือกเก็บมือเลือกเก็บมันเป็นลาย ลายที่มันเกี่ยวกับสีสุกเนี่ยตัวนี้
จังไดครับ
นี่เก็บบ่ทันได้มาเห็นไหม
บ่ทันได้บ่ครับ
บ่
เบิ่งวิธีการเบิ่งแตงโมเด้อครับพี่น้อง
ผมสิเลือกเก็บตัวลาย
นี่
ลายมันเข้มๆจักหน่อยเนี่ย
เลือก เลือกเก็บตัวไล่ๆ
นี่นี่เก็บได้เลยครับนี่
แหน่มันต่างกันจังไดอ้าย
มันต่างคือนี่ ส่วนลายดำตัวนี้มันสิจางลงกันบ่มันสิเอาตัวนี้เข้าไปแทรกอยู่กลางนี่ นี่นะครับนี่
ครับ
สังเกตบ่นี่
โอ้สีขาวสิไปแทรกอยู่กลาง
แม่นสีเขียวสิไปแทรกอยู่กลางดำตัวสีจางออก
ครับ
แสดงว่าบกโม่นี่เริ่มตัวเห็นบ่สังเกตตัวนี้มันยังยังดำปืนดำดำปีนบ่นี่นี่
อื
มันยังดำมันออกบ่ทันออกมันบ่
ม นี่เลยครับ
ตัวนี้มันเข้าไปแล้วนี่
ครับ บอกง่ายๆว่าให้สีขาวๆนี่มันไปแทรกอยู่กลาง
แม่นเขียวอ่อนต้องไปแทรกอยู่ในระหว่างดำ
ครับ
ดำต้องจางมาเห็นหมดตัวนี้ตัวนี้มันยังดำปีนี่มันดำปีนี่มันบ่ทันมีตัวเสียกแทรกืเข้าไป
อ ม
มันก็เลยเฮ็ดมัน นี่ก็บอกโม่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้บอกโม่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ
ครับ โอ้นี่เก็บได้แล้ว
เก็บได้ เก็บได้เพื่อว่าผู้ขายทางหน้านำ
โอ้เพื่อเข้าไปเอาไว้ดน
แม่นผู้ขายทางหน้านำ
ครับ
ถ้าเฮาบ่เพื่อผู้ขายล่ะซื้อไปมือสองมือมันก็ กระทบกระทั่งกันแน่มันก็สิบวบสิใส่ซึมใส่ลมไปหยังกันนะ แต่ประกันมึงแตงโมมันนี่บ่มีการใส่ซึมและใส่ลมเพราะว่า บักแตงโมผมมันติดข้อที่ยี่สิบกว่า มันบ่ได้ติดข้อสิบสอง สิบสามผมบ่เอาข้อสิบสอง สิบสามผมเอาสิบห้าขึ้นนวล
ครับ หมายถึงเวลามันเป็นเครือมายาวๆบ่ครับ
แม่น
ว่าเฮาก็สินับขอมันอีก
นับข้อมันอีกถ้าสิอันต่ำกว่าสิบห้าผมสิเตะผมสิเด็ดถิ่มนะ
อืมเป็นหยังไง
มันหน่วยบ่ใหญ่ มันสิเฮ็ดให้เถาสั่นลงไปเรื่อยเฮ็ดให้เถาโทรม
ครับ
สังเกตบักแตงโมผมมัน มันเจ็ดสิบมันหกสิบมื้อหกสิบห้ามื้อนี่ เครือมันยังเขียวอยู่นะ มันบ่ทันลง
โอ้อีหลีนะครับพี่น้องครับ ปานนี้ต้นหนึงนี่เฮาจะเอาไว้จักหน่วยครับ
เอาไว้อัน เฮาตัดยอดสามใบเนาะมันจะมีสามเถาผมจะเอาไว้หลุมละสองหน่วย
ครับ
หลุมละสองหน่วย
หลุมละสองหน่วยแค่นั้น
ครับนี่มันสิหลายกูหลุมละสองหน่วยนะมันติดหลายโพดแตงโมก็ได้
ครับ โอ้ถ้าไว้หลายมันสิเป็นจั่งใดอ้าย
หน่วยเฮ็ดให้หน่วยหน่อยลง
มันก็บ่งามเนาะครับเนาะ
อ่าเฮ็ดให้หน่วยหน่อยลงแต่ว่า
น้ำหนักก็บ่ดี
อันน้ำหนักบ่ดี คือมันได้หน่อย ถ้าหน่วยน้อยมันสู่ขายหัวหน่วยใหญ่บ่ได้เด้
ครับ
ซ้ำปลาคนใหม่คนใหญ่ก็ปลาซิวนั่นล่ะ
แม่นเด้อครับพี่น้อง
ถ้าไปบ้างตลาดเขาก็รู้ใส่ปลาคนใหญ่ก่อน
เพราะว่าเวลาอยู่ร้านขายแตงโมเขาสิแบ่งเกรดครับหน่วยละยี่สิบสามสิบสี่สิบ
แบ่งเกรดเออ แม่น
ใหญ่สุดนี่หกสิบครับสิมาวางไว้
ผม ผมงดน้ำสามมื้อแล้วเพื่อว่าต้องการให้มันเสร็จน้ำให้เกิดความหวาน บ่ได้ให้น้ำนี่
โอ้ก่อนจะเก็บนี่ต้องงดน้ำบ่ครับสามมื้อ
แม่นครับงดน้ำอย่างน้อยสามมื้อ
โอ
เพราะว่าให้ต้องการมันเสร็จเสร็จโตให้มันเอาดูดน้ำไปใส่มันหมด
้
แล้วมันสิเอาดึงน้ำตาลจากเครือไปไปไปใส่ในในหน่วยมันเฮ็ดบักโม่หวานแล้วกรอบขึ้น
ครับ
หลังจากเก็บแล้วมื้ออื่นมันก็สิพกเอาน้ำเข้าเลยเด้เพื่อต้องการให้หน่วยมันนี่มันตึง
รุ่นต่อไปไว้
รุ่นต่อไปมันสิตึงนะครับ มันสิใหญ่ขึ้นพอดีนี่ม้วนนี่สิได้ขายต่อนี่
ก็สิใหญ่ไปเรื่อยนะครับเนาะ
สิใหญ่ไปเรื่อย หลังจากเขาเก็บพวกนี่มันบ่มีแนวแย่งอาหารพืชมันก็สิ
โอ้เขาก็สิเจริญเติบโตของเขาหน่วยใหญ่ออกไปแล้ว
แม่น
บาดนี้แปดไร่นี่อ้ายใส่เมล็ดพันธุ์นี่หมดหลายปานใดครับ
มาเอาเล็ดพันธุ์ใส่ไปแล้วใส่เบิดสิบสองป่อง
สิบสองกระป๋อง
แม่น
เอาไปซื้อ
ผม
จั่งใดครับตามร้านเกษตรนี่บ่
ตามร้านเกษตรทั่วไป ป๋องละสองร้อยแปดสิบ
ครับ ป๋องละสองร้อยแปดสิบ
ป๋องน้อยๆดอกป๋องน้อยๆป๋องสองร้อยแปดสิบ
ก็ประมาณสามพันบ่ครับสามพันนิดๆบ่
อ่า ประมาณสามพันนิดๆ
อู้แต่อ่อนซ้อนแฮงเด้อครับพี่น้องหน่วยบักใหญ่หนึ่งครับหน่วยนี่ใหญ่แฮงนี่หน่วยใหญ่ๆนี่มันคือมันเป็นจั่งใดอ้ายมันคือใหญ่กว่าบ้านเมืองเขา
ไม่ใช่หนึ่งมันอาจจะติดไก่จักหน่อยเนี่ย ติดประมาณขอเศร้า
ครับ เกินข้อที่ยี่สิบไป
แม่นแม่น
แสดงว่าพี่น้องผู้ใดแท้สิปลูกบักโมกินอยากให้หน่วยใหญ่นี่ก็
ต้องต้องเบิ่งว่า ผมสมดอกใส่วิธีสมดอกก่อนนี่
ครับ สมจั่งใดอ้าย
ต่อดอกเอายามเช้าเอาดอกตัวผู้มาผสมดอกตัวแม่
ว่ามาจ้ำกันจั่งซี้บ่ครับ
จำกัน เก็บดอกลูกเก็บดอกประมาณตีสี่ เก็บดอกตัวตัวตัวผู้ใส่กระติกน้ำแข็งไว้ เขาก็สิมีการยามเช้าเขาตื่นหลังจากเขาตื่นตีสี่เขาเก็บดอกแจ้งพอดีเขาก็มีการสมต่อเลยเอาดอกสมต่อ
ครับ
ก็จะสมประมาณหกสิบโมง
ปา
หกสิบโมงก็เช้าเพราะว่า
ด
มันเบิดเวลาสมแล้ว
ว้าวว้าวซื่อนี่คือตื่นมาตีสี่นี่มาเก็บเกสรตัวผู้ใส่กระติกน้ำแข็ง
ครับ
เก็บไปเรื่อยๆครับ
เก็บดอกใส่กระติกน้ำแข็งไว้เก็บจนฮอดจนแจ้ง จนดอกที่เฮาจนดอกมันบานเกสรบานสะพรั่งเฮาก็เริ่มเอาดอกมันต่างๆที่ผสมแล้วก็ว่า ดอกตัวผู้มันเริ่มเบิดเฮาจังเอาอยู่ในกระติกน้ำแข็งมาใส่ จังมาผสมอีกทีหนึง
อ๋อ ครับครับ
เพราะว่า คนมันหน่อยผสมบ่ทันปกติสิจ้างคนสมนี่สมสองคน
คอย
สมบ่ทันแต่ว่าหน่วยมันบ่ได้หลายปานใด
คอยจ้ำจ้ำไปเรื่อยๆ
จำไปเลยดอกต่อดอกดอกต่อดอก
ครับ
ดอกตัวผู้ตัวหนึ่งตัวดอกตัวเมียตัวหนึ่ง ผสมกันไป
บานนี้บานนี้ปุ๋ยเลยครับอ้ายครับ
ปุ๋ยใส่อันปุ๋ยสิใส่ละลายไปครับใส่น้ำถังมาผลปุ๋ย
โอ้ยอยู่พุ่นบ่ครับ
แม่น
เป็นไส้เป็นปุ๋ย
ปล่อยตามระบบน้ำมาเลยน้ำหยด
สสูตรใดครับ
อ่าร่องพื้นก็สิใส่สูตรสิบห้า สิบห้า ก่อนสิตัดยอดแล้วปึ๊บกะว่าเสียวดอกอับหน่วยก็ใส่แปดยี่สี่ยี่สี่ หลังจากใส่แปดยี่สี่เฮา เริ่มติดดอกออกหน่วยแล้วก็ซ้ำกับปั้นนี่ปึ๊บ ก็สิเริ่มใส่แปดยี่สี่ผสมสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ถ้าเบิ่งว่าเครื่องมันส้มก็ใส่สิบห้า สิบห้าเข้าไปอีกเพื่อต้องการให้ใบมันสีเขียวขึ้นมา เพื่อมันต้องการสังเคราะห์แสงไง ซอยสังเคราะห์แสงซอยดึงอาหารมานำ
อืม เฉลี่ยแล้วจากปลูกถึงเก็บเกี่ยวหกสิบมื้อนี่ใส่ปุ๋ยประมาณจักเทื่อครับ
ใส่ปุ๋ยคู่มือ
เนี่ย
วางหันว่าใส่ปุ๋ยคู่มือแต่มือละมือละสิบโล
สิบโลบ่อ้าย
มือสิบโลสิบโลหลังจากต่อดอกเรียบร้อยแล้ว ต่อดอกเรียบร้อยเฮาสิเอาหน่วยนี่มันติดหน่วยแล้วเปิบใส่คู่มือครับมือมือละสิบโล
ก็คือละลายกับน้ำ
ละลายกับน้ำ
แล้วก็ปล่อยน้ำหยดมาบ่ครับ
ปล่อยน้ำหยดมา
ครับ
มือละสิบโลสิบโลใส่ปุ๋ยเบิดสามสอบเท่านั้นได้ปุ๋ยหมากปุ๋ยสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเบิดสามสอบ สิบห้า สิบห้าเบิดสอบหนึ่งรวมแล้วใส่ปุ๋ยเบิดสี่กระสอบ ห้องพื้นนั่น สามสอบรวมแล้วเบิดปุ๋ยเจ็ดกระสอบ
ปุ๋ยเจ็ดกระสอบ
แต่แปดไรเบิดปุ๋ยเจ็ดกระสอบ
ครับ สอบละเจ็ดแปดร้อย
แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ
ครับ อืม
แปดร้อยห้าสิบ
ก็เฉลี่ยแล้วก็บ่ฮอดหมื่นอ้ายเนาะลงทุนนี่เนาะ
บ่ถึงครับบ่ถึงบ่ถึงมันอยู่ประมาณห้าพันครับไร่หนึ่ง
ครับ
ไร่หนึ่งประมาณห้าพันแปดก็เบิดสี่ประมาณสี่หมื่นนี่แหละเบิด
ครับ
อยู่ระหว่างนี่แหละ กะมันเบิดเป็นน้ำพยาง บบบบน้ำหยดกับท่อ พี วี ซี กับไดสูบไดสูบน้ำ แต่งวดสิมาลงทุนก็สิลงทุนหน่อยเพราะว่าพยางเขายังใส่ได้อีกคือหนึ่งสองเทื่ออยู่ สายน้ำหยดก็ใส่ได้ท่อ พี วี ซี ก็ใส่ได้ ไดก็บ่ต้องซื้อ เฮาสิซื้อแต่เมล็ดพันธุ์กับปุ๋ยกับเท่านั้นที่ต้องซื้อ
งวดต่อไป
งวดต่อไปก็สิลงทุนหน่อยสิบ่ได้ไร่หนึ่งก็ประมาณ สองพัน หรือ สามพัน
ครับ
ตอนนั้นคือก็สิกำไรหลายขึ้น
โอ้ ปานเฉลี่ยผลผลิตไร่หนึ่งนี่มันได้ประมาณจักตันครับไป
เฉลี่ยนี่ถ้าที่เคยเคยปลูกได้เคยปลูกได้ไร่ละห้าตันแต่คุมื้อนี้ก็คือกะประมาณไร่ละสามตัน
ไร่ละสามตัน
อืมไร่ละสามตัน
ครับ ตันละเจ็ดพัน
ตันละตันละสามตันตันละเจ็ดพัน
ก็ไร่ละสองหมื่นนะครับเนาะ
ครับไร่ละสองหมื่น
ไร่ละสองหมื่นนะครับพี่น้อง ไร่ละสองหมื่นแปดไร่ก็โอ้แสนหกอยู่ได้ครับนี่
กะว่าเอาเอาบ่หลายดอกบ่ได้ได้ประมาณแสนก็เอาละบ่ต้องเอาหลายดอกพอลงทุนแค่หาสี่ห้าหมื่นนึงนะ
ครับ แต่แสนหนึ่งก็คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว เพราะว่าเราใช้เวลาแค่หกสิบห้ามื้อเราก็ได้เก็บหน่วยละ
ครับ สองเดือนเฉลี่ยก็ตกเดือนละห้าหมื่น
ครับ ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้องนะ
ได้หลายกว่าเงินเดือนอยู่
<laughs> โอ้ บ้านนี้เป็นไงอ้ายเฮ็ดงานประจำอยู่มันเงินเดือนบ่พอใช้บ่คือมาปลูกแตงโมครับ
เงินเดือนมันโอ้ยเงินเดือนก็มันก็เหลือเงินเดือนเขาว่าเงินเดือนหลายแต่ว่าเงินเหลือบ่มีพวกข้าราชการบ่มีเด้
ครับ
เขาว่าจะถามเรื่องเงินเดือนหน่อยเงินเดือนหลายนะถามว่าเงินเหลือเดี๋ยวเป็นหยังเขาว่ารับราชการเขาว่า
โอ้
อ่ามีแต่นี้ ทุกคนถ้าทุกคนมันมีแต่แบกบ้างแบกหยังไว้ซื้อแต่หนี้หลายหนี้ท่วมคอ
อืม ครับ
จริงผมเป็นคนบ่บ่ บ่ บ่ได้ ยึดจุดนั้นนะว่าว่าถ้าพอเฮ็ดได้เฮ็ดหมดทุกอย่าง
ครับ บ่ได้มาคิดว่า
ขายของตลาดผมก็ยังขายตะกี้อยู่มุกดาหารผมขายของตลาดทุกวันพุธพฤหัสศุกร์เอาของใส่ท้ายรถเก๋งก็ออกไปขายไปนั่งตลาดขาย
<laughs>
ขายพวกผัก ผักที่ผมปลูกเองนะ
ครับ
ผักซี่ผักกาดผักสมปีผักบักแตงบักทั่วแล้วปลูกเอาไปขาย ขายตลาดนัด คลองถมสมัยตะกี้อยี่นี่เขาตลาดนัดคลองถมมันเขาปิดแล้วโควิดมาเขาปิดตลาดนัดคลองถม แต่ว่าบักหม้อก็มีผลกระทบนิดนึงตลาดนัดโควิดนี่เพราะว่าตลาดเขาเดินมีแต่คนมาซื้อกิน
ครับ
ก็ถือว่ามันก็บ่ไปแห้งปานใด
แต่ว่าน้ำข้างทางนี่ขายดีแฮงเด้ออ้ายเด้อ
อืม
บักแตงโมนี่ครับ เห็น โอ้ย
มันมันเป็นของแก้ร้อนเด้
ครับ กินดีครับ
เออ ของแก้ร้อน
กินได้ทุกวัยว่าง่ายๆบานซุมมันเป็นดอกจั่งซี้เด้อ้ายมันสิขึ้นอีกอยู่บ่ครับ
ได้ทุกวัย บ่มีโอกาสอีกแล้ว
โอ้มีโอกาสแล้ว
ว่ามันเป็นดอกตามสัญชาตญาณเพื่อลักษณะมันได้บักแตงโมนี่ แม่นว่ามันบ่ติดแล้วก็สร้างในเครือนั่นในอุ้มนั่นมันต้องพยายามมีลูกจนได้เพราะว่าเพื่อต้องการรักษาพ่อพันธุ์ไว้ บักแตงโมเฮาสิเห็นสังเกตว่าบักแตงโมเหืออยู่นำป่านำดงนี่มันสิมีหน่วยหนึ่งอ่อนต้อนดอก เขาต้องการรักษาพ่อพันธุ์เขาเขาอยากเขาสูญพันธุ์ รักษาพ่อพันธุ์ไว้แต่ว่าคุมื้อมันมีแต่บักแตงโมลูกผสม พ่อค้าเขาบ่เขาบ่ให้เขาเอาเอาพันธุ์ไปขยายต่อได้ต้องซื้อเขาอย่างเดียว
ครับ จี เอ็ม โอ
ที่บ่พวกมันฉลาดแฮง มันบ่ให้เขาเอา
<laughs>
มันหวงตัวผู้ผมเคยขอซื้อตัวผู้เขาบ่ให้
ครับ
ถ้าได้ตัวผู้เข้ามาเนี่ยผสม ผสมเอาเอาเอาเมล็ดพันธุ์ไปถ้าปลูกเองก็ได้แต่เขาบ่ยอม้เพื่อนเขาก็แพงเขาก็กัน
โอ ครับ แบบแนวนี้ถ้าสมมุติว่าพี่น้องซื้อไปกินนี่ถึงแม้ว่าจะเก็บในไว้ไปก้านี่
เอาไปปลูกก็เป็นไร่สมปีไร่ครับไปขายก็บ่ได้ราคาแล้วก็หน่วยบ่ใหญ่
ครับ
เผลอๆบ่มีหน่วยหน่วยก็ดูหน่วยบ่ดกแล้วก็มันสิเป็น พวกดอกกระเทยหลายกว่า
อ๋อ คือคอรอแคแลไปซั้นเนาะอ้ายเนาะ
เป็นบลองปองแปงนะครับ
ครับ คือเขาดักไว้แล้ว
โอ้ยเขาตัดตรงตัดตรงตัดแต่งทางพันธุกรรมเรียบยีนเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อย ถ้ามันว่าคำว่า แตงโมลูกผสมเนี่ยก็โอเคจบเลย
โอ
ถ้าพืชพัน้ธุ์ตัวใดก็สร้างที่มันเขียนว่าลูกผสมนี่ ยาก
ครับ
มันเป็นเมล็ดพันธุ์ของพันธุ์ เอฟ วันครับว่า
โอ้ ก็สิประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ น้ำนี่ก็คือมาจากบ่อเนาะอ้ายเนาะ
น้ำน้ำนี่สูบจากบาดาลลงบ่อซะก่อนเพราะว่าถ้าเอาน้ำบาดาลโดยตรงเนี่ยย่านมันเป็นกรดเป็นด่างถ้ามีกรดมีด่างปุ๊บมันส่งผลต่อการต่อการติดลูก ก็เลยสูบไปพักน้ำมันซะก่อน
อ๋อ มันละเอียดปานนั้นบ่ครับ
แม่นถ้าเกษตรกรมีแต่บาดาลต้องเฮ็ดบ่อพลาสติกไปทางนอก สูบน้ำมาขังไว้ให้แสงแดดฆ่าพวกฆ่าพวก ให้เพิ่มเพิ่มไนโตรเจนลงในน้ำ
ครับ
นะครับตัวนี้มีประสบการณ์ตรงเรื่องการเอาน้ำหนองกับน้ำบาดาล ลดลดบักแตงโมหลังจากเก็บผลผลิตแล้วมันต่างกันเป็นสิบตันครับ
โอ้โฮ
มันเคยพอมาแล้วนะ
เพิ่นเคยเฮ็ดวิจัยมาแล้วเด้อครับพี่น้อง
เออ มันมีผลมันมันมีข้อแตกต่างเปรียบเทียบก็เลยว่า จำไว้เป็นบทเรียนก็สิบ่เฮ็ดอีก ถ้าน้ำบาดาลบ่ใดถือบ่เป็นกรดเป็นด่างก็ถือว่าโชคดี ถ้าเป็นกรดเป็นด่างนี่จบเลยงามอยู่บักแตงโมงามคักแต่ว่า
ครับ
มันบ่เป็นหน่วยเขาว่าปลูกให้บักแตงโมงามไผก็ปลูกได้ แต่ปลูกให้เป็นหน่วยนี่ปลูกยาก
โอ้ วิธีแก้นี่ก็คือเอามา เอาน้ำมาเฮ็ดใส่บ่อพักบ่ครับ
เอาน้ำ บ่พักไว้ซะก่อนครับ เพื่อให้น้ำมันมีออกซิเจนได้รับแสงอาทิตย์
อ๋อ ครับ
นะครับน้ำมันก็สิปรับ คุณภาพของมันเองโดยการแสงอาทิตย์มันช่วยให้น้ำมีคุณภาพที่ขึ้น
บ่อพักนี่เฮ็ดเป็นบ่อดินเลยแม่นบ่ครับอ้าย
บ่อดินเฮาขุดซ้ำคือบ่อเลี้ยงปลาดุกก็ได้เอาพลาสติกมารองเอาก็ได้
โอ้ ครับครับครับจัก
บ่ขุดก็เอากออิฐขึ้นก็ได้
ครับ
ตั้งตั้งตั้งขึ้นเอาอิฐขึ้นก่อก่ออิฐขึ้นก็ เอาพะแยงเอามันพลาสติกใส่ข้างในก็ได้
ครับจักเมตรสองเมตรประมาณนั้นเนาะอ้ายเนาะ
จากเมตรสองเมตรสี่คูณสี่คูณหกก็ได้อยู่
ครับ นี่ คนไทยหัวใจเกษตรดีๆนะครับ พี่น้องนี่นะครับเด้อขนาดบ่มีเวลาลางคนบอกว่าเฮ็ดยุ่งกับงานประจำจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็เฮ็ดงานประจำคือกันครับนี่บางคนว่ายากกับลูกเพิ่นก็มีลูกคือกันอ้ายเนาะ
โอ้ยลูกผมยังออกมาหันนี่ <laughs> ออกได้เจ็ดแปดหมื่น
<laughs> ก็ยังเฮ็ดได้
<laughs> เฮ็ดได้คือกัน
โอ้สุดยอดเลยนะครับ พี่น้องเลยนับถือเลยนี่ครับ แตงโมงามอีหลีครับพุ่นครับดกแฮงถ้าพี่น้องเพิ่นอยากมาซื้อเฮ็ดจั่งใดครับอ้ายติดต่อทางใดครับ
โอ้ติดต่อทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับเด้อ
ครับเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าแปด หกสี่หนึ่งแปดหกห้าเก้า
ศูนย์เก้าแปดหกสี่หนึ่งแปดหกห้าเก้านะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ครับพี่พี่เกิก
ครับ
นะครับอ่าสุดท้ายอยากให้อ้ายฝากนะครับถึงพี่น้องเนี่ยอยากให้เชิญชวนพี่น้องมาเฮ็ดเกษตร
อ่าผมอยากเชิญชวนพี่น้องที่มักด้านการเกษตรนี่ใส่เวลาให้มันเป็นประโยชน์จักหน้อยครับอย่าว่าบ่มีเวลาทุกคนมีเวลาสำคัญ ข้อสำคัญเฮาสิลงมือทำบ่มื้อใดเท่านั้นล่ะเกษตรเกษตรเนี่ยช่วยลดค่าใช้จ่ายในทางบ้านได้ดีแล้วก็มีการเพิ่มค่ารายได้ให้แก่ครอบครัวได้ได้ดีเรื่องเกษตรเฮ็ดหยังก็สร้างครับถ้าเฮาตั้งใจเฮ็ดจริงๆมันก็สำเร็จครับ ถ้ามีแต่ว่าสิเฮ็ดบ่เฮ็ดจักเทื่อนี่ บ่สำเร็จนะครับ
โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง ถ้าบ่ลงมือทำก็บ่มีทางประสบความสำเร็จเนาะอ้ายเนาะ
ครับครับบ่มีทางครับครับ
ครับโอเคครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่เก๋อหลายครับอ้ายครับขอบคุณครับครับ
ครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เยี่ยมชมแปลงแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกแตงโมนะครับเด้อไผสนใจ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากเข้ามาอุดหนุนเพิ่นอยากมาเยี่ยมชมแปลงก็ โทรหาเพิ่นได้ครับ หรือว่าทางเฟซได้บ่อ้าย
บ่มีเฟซ
บ่เพิ่นบ่มีเฟซเด้อครับเด้อ ติดต่อทางนั้นโดยตรงล่ะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการนำครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ